สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่มขึ้นมาอีก เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนาะค่ะเนาะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับแม่บัวน้ำด้วยจ้าชัย เดอะบัว JO ทู Official ค่ะ เป็นยังไงพี่น้อง เมื่อคืนพ่อการก็ไลฟ์สด ผ่านช่อง YouTube พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ให้ฟังแล้วนะคะว่าแสดงความยินดีมีแต่คนแสดงความยินดีดีอกดีใจน้ำพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นกับว่าลูกสาวอนุญาตแล้วนก ลูกสาวให้ไปช่วยพ่อโจช่วยวงสองมาสั่นแต่กลับไปไปมามาคือเก่าแล้วก็ พ่อการก็ออกมาพูดแล้วนะว่า ไลฟ์สดเปิดวงปิดวงก็พวงมาลัยให้อุ๋งอิงเหมือนเดิมไลฟ์สดให้นางเหมือนเดิมให้ลูกสาวคือเก่า ไปไปมามาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ผู้จัดการใหม่ไฟแรงพี่น้องมือนี้สองงานหลวดรับงาน รับงานน้องหมิวรัชดาพร ไปรับเงินเจ้าภาพที่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะอุบลราชธานีละกะ อยู่บ้านพ่อการก็รับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานอีก ปังปังเฮงเฮงรวยรวยค่ะพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์อ้าววันสีแสงหนาสาวน้อยเพชรบ้านแพงซับบนอบาทที่นี่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ดีอกดีใจน้ำผู้จัดการใหม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทุกคน happy ending เพิ่นนะเพิ่นว่าลูกก็ดีใจลูกป้อมแปมเพิ่นอีกยิ้มแก้มบ่แก้มปีเลยแหละพี่น้อง แต่ก็พ่อการก็บอกว่าไปช่วยลูกสาวอนุญาตแล้วให้พ่อการไปไปช่วย ไปช่วยสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะลงตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อการเพิ่นก็ประกาศมาแล้วเนาะค่ะเนาะ นักแสดง สาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้แม่เหล็กก็มีพี่วรชัย พี่หมิวรัชดาพรแล้วก็มีผู้นำทีมงาน พระเอกผู้นำทีมงาน พี่วัดศิวดลพี่เต้าหยือแล้วก็ น้องมานะเพชรบ้านแพงนะคะตะนำทัพด้วย พ่อกานต์ชัยนะคะพ่อกานต์ชัยเป็นผู้นำทัพกะ บอสโจบอกแล้วว่าถ้าพ่อกานต์ชัยจะขึ้นลำก็ขึ้นลำเป็นพ่อพญาเทละฉากเทละใดกะ แล้วแต่พ่อกานต์ชัย ว่าสั่นแล้วก็ ปีนี้เพิ่นก็ออกออกมาแล้วเนาะค่ะว่าสีล้ำเรื่อง ท้าวกำกาดำค่ะเฮามาลุ้นกันว่าผู้ใดสิเป็นท้าวกำกาดำเนาะพี่น้องเนาะ ท้าวกำกาดำนี่เป็นเป็นเป็นบทละครบทบทปบทนิยายบทอีหยังเพิ่นเอิ้นว่าบทหยังบท เป็นบทก่อเป็นบทลำเลืองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงยุคแรกๆเลยเด้อค่ะ พี่น้องฮู้บ่ว่าผู้ใดเป็นท้าวกำกาดำพระเอกคนแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือพ่อยงยุทธเฮานี่ล่ะค่ะพ่อยงยุทธเมติงเฮานี่ล่ะค่ะ คุณพ่อวงเฮาอีกคนผู้บริหารอีกคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พิธีกรฝีปากกล้า พ่ออีหลาอุ๋งอิงนี่ล่ะค่ะพ่อฮักพ่อแพงนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเป็นอดีตพระเอก เพิ่นอยู่นำสาวน้อยมาตั้งแต่รุ่น พ่อสงกรานต์แม่สุภาพเนาะ ต่อสู้กับพ่อมา เพิ่นก็เคยเว้าในคลิปแม่บัวก็เคยนั่งฟังเบิง ต่อสู้กับพ่อสงกรานต์กับพ่อโจ กับครอบครัวสาวน้อยนี่มาปะ น่าจะเกินสามสิบปี ยี่สิบกว่าปีสามสิบปี โดนคักพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่พ่อโจน้อยๆหรือตั้งแต่เปิดวง เพิ่นเป็นพระเอก ท้าวกำกาดำ ถ้าผู้ใดอยากรู้รายละเอียดก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเก่าๆของที่ พ่อยงยุทธเพิ่นเว้าสู่ฟังไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็นประวัติของวงเป็น เขาเรียกว่าเป็นอย่างพระเอก พระเอกรุ่นแรกๆของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะตั้งแต่สมัยรถหกล้อคันเดียวพอ พอยุทธเพิ่นเว้า ต่อสู้มา สู้กันมา พอการนำทีมงานพอสงกรานต์นำทีมงานมา บาดนี้กับพ่อกานต์ชัยสินำทีมงาน ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะเฮากับ มารอชมรอเชียร์รอเบิงให้กำลังใจพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิไปพร้อมกับ ผู้ติดตามสามแสนกว่าคนเกือบสี่แสนคนเลยเด้พี่น้อง แล้วก็โซเชียลพ่อโจพูดแล้วว่าแข็งแรงมาก วงหนึ่งวงสองบ่มีหยังหนาห่วงเลยตอนนี้ มีแต่จะรับ พระเอกหน่อยนางเอกหน่อยเขามาเสริมเติมทับไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะผู้อยู่ก็ขอให้มีชัย ผู้ไปก็ขอให้โชคดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปลามาไหวกันสุขคนสำหรับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ จังใดกะ เบิ่งแย่งกันไป ฤดูกาลหน้านี่แม่บัวว่าเกินสองร้อยกว่างานแน่นอนค่ะ ตามที่พ่อโจพูดไว้เนาะ เฮากับมาลุ้นมาเชียร์กันเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้พ่อการเพิ่นก็เอาออกมาโชว์แล้วเด้งาน งานปีหกเก้ามาแล้วค่ะ งานปีหกเก้ามาแล้ว พี่น้องเขาไปเบิ่งในเพจของพ่อไอ้ธนดลเครือโสพลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอามาโพสต์ให้เบิ่งเฮากะติดตามเขาไปเบิ่งไปอ่านไปหาไปเบิ่งรายละเอียดกันได้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสายสีใหม่เพิ่นว่าบางคนก็ว่าสายสีใหม่เพิ่นแซวกันเนาะ พอประกาศตัวนักร้องนำปุ๊บนักร้องหนุ่มผู้นำทีมงานพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานปุ๊บแล้วก็ถัดมาก็ประกาศ ผู้จัดการ ผู้จัดการหัวหน้าผู้นำทีมงานผู้จัดการ ทั่วไปทุกอย่างพาลูกพาเต้าไหว้พระไหว้เจ้า แล้วก็ดูแลในวงซ้ำอาจารย์ฝ่ายปกครองพี่น้อง แม่บัวมองพ่อพ่อกานต์ชัยนั่นแม่บัวมองพ่อกานต์ชัยว่าอาจารย์ฝ่ายปกครอง แม่นเด้ บาดนี่พี่ พี่วัดเนี่ย เป็นอาจารย์ฝ่ายดูแล เป็นอาจารย์ฝ่ายศิลปะการแสดงเนาะแล้วก็อามาเดี่ยวเป็นผู้จัดการทั่วไปดูแลเรื่อง ภายนอก ก็คือทำหน้าที่เหมือนเดิมคือคือถ้ามองถ้ามองว่าอาจารย์ อาจารย์ใหญ่อาจารย์ฝ่ายปกครองนี่คือ พ่อการ อาจารย์ฝ่ายศิลป์ฝ่ายแบบว่าดูแลศิลปะการแสดงนี่คือ พี่วัดศิวดลแล้วก็อาจารย์ อาจารย์ที่ดูแลนักเรียนดูแลทั่วไปของโรงเรียนเนี่ย ดูแลความปลอดภัยดูแล บริเวณเนี่ยก็คืออามาเดี่ยวเหมือนเดิมเนาะพอพอ พอโจเพิ่นก็ออกมาเว้าอยู่เมื่อคืนนี่อามาเดี่ยวก็ยังทำงานเหมือนเดิม มาไอแล้วก็โดยมีพ่อกานต์ชัยไปเป็นอาจารย์ผู้ปกครอง ต้องเอิ่นว่าอาจารย์ผู้ปกครองพี่น้องจะแม่นคือจะแม่นคือแม่บัวว่าจริงๆนะคะใครผิดตามแม่บัวเด้อพ่อกานต์ชัยเพิ่นมีบารมีในการตุ้มหุ่มลูกเต้า แล้วก็ เห็นกันมานี่ ตั้งแต่เริ่มเฮ็ด YouTube เนาะเริ่มเฮ็ด YouTube คนแรกๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย เพิ่นก็เคยเว้าให้ฟังว่าพ่อโจนี่ เป็นคนที่บังคับเขี่ยวเข็นให้เพิ่นเฮ็ดและบอกว่าอีกบ่โดน พ่อการต้องไปขอบคุณพ่อโจแล้วก็จริงๆค่ะพ่อการพูดแล้วว่า เป็นไปตามที่พ่อโจพูดอาจารย์โจนี่แม่นคักพี่น้อง แม่นคัก แม่บัวก็เลยเดินตามอาจารย์โจนะคะแต่ว่าจะประสบความสำเร็จบ้างหน่อยส่ำใดกะเป็นกำลังใจให้แม่บัวในเด้อค่ะเพราะว่าอาจารย์โจเพิ่นเป็นอาจารย์ปรมาจารย์แล้วแม่บัวก็เป็น เป็นหอยลอยน้ำน้ำ อาศัยว่าเฮามักอาศัยว่าความฮักความมักหมอลำของเฮาเนาะ ตามเบิงตามแย้งเพิ่นแล้วเฮาก็เอาเรื่องที่เฮาฮู้มาเว้ามาโซเลสู่พี่สู่น้องฟังจังใดก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจแล้วก็เข้ามาเป็น ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาทุกวันทุกวันนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับ แรงใจแรงเชียร์แล้วก็แรงกดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่บัวด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณจำนวนมากเด้อค่ะเด้อชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official ค่ะ